สวัสดีครับช่องน้นไถช่องโนนสังรถไถซิ่ง ตอนนี้กำลังมาขุดหน้าให้ ทำงานอยู่ครับ ตอนนี้เวลาก็อยู่ สี่สามสามทุ่มกว่าแล้วครับสามทุ่มน้อยๆมาเด้อรถไถซิ่งบ้านโนนสัง รับชมรับฟังเลยนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด เสาขอบสา โอ้ผู้ขับสมัยใจเย็นเถอะเนาะ ต้นต้นมีแนวแก้บ่ มีแนวแก้บ่
ยัง
มีแนวแก้บ่
แล้วแล้ว
บ่ถามว่ามีแนวแก้บ่
ผมมีแล้ว
ตายไปเดี๋ยวมากี่จมเถอะ
ที่ว่าเพิ่งเลย
เฮ้ยมาจมหุ้มว่าอันอิหยังล่ะ ไถหน้าเบิดมือยังเบิกเงินบ่ได้ยังโอ้ย
งาน โอ้ยไทยกับไทยซาโอ้ กูนอนรับสามคืนก็เล่น
ว่าตัวได้ไถซาเดี๋ยวนี้โอ้ยจังสิว่าจังได
คืนขึ้นเฮาเฮาไทยมันฝุ่นไปสามสี่สี่มา
เออ
เขาก็ มาหน้ามาเพียงกับไปป้ากับพลังแม่นิดหน่อย
โทรมาบางเว้นว่า สิแล้วแล้วเหลืออยู่อันสองงานพุ่นน่ะโทรมาแต่บ่ายพุ่นเด้
มันก็ไทยเลยมันมาลงไปลงมาหันกูนอนคืนสามเที่ย
แล้วได้ขี่รถมาเบิ่งเอ้าบ่ทันแล้วตัวนี้วะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองเหลือเท่านี้บ่ต้น เอออย่าไปเปลี่ยนหางมือไปเปลี่ยนไอ้ไปปั้นหน้าเขาเจ้า ก็เหลือบ่หลายครับอยู่ประมาณ ห้องสุดท้าย แกนบ่ต้น แกนบ่ โอ้ย ควันจะดอกแกนแห้งครับขนาดหางเจ็ดหางหนักไอ้ว่าทางไหนผม เป็นคนอัด ไอ้ ยังล่ะ อัดปูนกับทรายใส่ในหางตัวป่องตัวป่องที่ว่ามันเป็นไอ้กลมๆนะครับผมปาดเอาหินเจียปาดนะครับ เอาทรายกับปูนหายใส่เลยเพื่อความน้ำหนักของมันเวลาไปไถหน้าแกนๆมันจะไถเขา แต่ขัดซ้ำนี่ขันแกนซ้ำรถหน่อยเบิดสีเลยครับนี่ ขนาดรถใจที่ขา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 ก็เลย กะ <coughs> เจ้าหมองไหนมันลมนี่ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ เนียนดีอยู่ครับ ตัวนี้มือเอกผมเลยครับ ขับรถอยู่เบิดมือ มาตรฐานของเขาอยู่ พอดีผมไปติดงานศพอยู่บ้านยาก็เลยไปมาซอยเพิ่น ครับผู้เดียวเพิ่น โอ้ยแกนแห้ง ไงกลุ่มเลย
Okay. Yeah.
เอาคลิปตอนตอนนี้แบตผมใกล้สิเบิดแล้วนะครับขอไอ้ พักไว้ซ้ำนี้สักก่อนกำลังซื้อขากล่องใหม่กำลังมาหัดถ่าย โอกาสหน้าเขาว่ากันไว้ด้วยครับผู้ใดมากกะกดไลค์กดแชร์ผมนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ